สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสู่ผู้สู่คนพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็เข้ามาในเมืองอีกแล้วพี่น้อง เข้ามาในเมืองก็เลยมาแวะ คิดอยากกินหมูกระทะนะพี่น้อง แต่ก่อนว่าสิเลี้ยงเด็กๆ แต่วานนี่ แต่ว่าไปตลาดนัดแล้วพัดมันบ่มีหมู บ่มีหยังเลย ก็เลยคิดว่าสิเลี้ยงเด็กๆ อยู่วานนี่ แต่ไว้โอกาสหน้าจั่งสิเลี้ยงเด็กๆ อันนี้ก็คิดอยากพี่น้อง ก็เลยสิซื้อเอาไปกิน มาซื้อกุ้ง อยากได้กุ้ง ซื้อกุ้งก็กุ้งกิโลแพงๆ นะพี่น้อง รุ่นขนาดใหญ่เลยนี่พี่น้อง กุ้งแม่น้ำ ก่อนอื่นก็ขอบใจเอื้อยทางเมืองนอกเลยพี่น้องเอ้ย ที่เพิ่นส่งเงินมา ส่งเงินมาแหละให้ พอได้ซื้ออยู่ซื้อกินพี่น้องเอ้ย นี่บ่ได้กินแต่เหิงแหละ ก็เลยคิดอยากพี่น้อง ว่าสิเลี้ยงเด็กๆ แต่ว่าไปเพิ่นบ่มีซะวานนี่ เพิ่นทำงานก่อสร้างเนาะ เพิ่นสร้าง สร้างหยังเด้ เสียงแซวๆ อยู่พี่น้องเอ้ย ก่อสร้างของลาว โลละ 50,000 หรือว่าโลละ 100 โลละหลายร้อยเติบพี่น้องเอ้ย ไป คือฝนสิมาแล้ว เข้าตลาดต่อพี่น้องเอ้ย อยากได้เนื้อหมู ก็บ่ฮู้ว่าเนื้อหมูตอนนี้มันราคาเท่าใดแล้ว เดี๋ยวไปเบิ่งนำกัน น้องน้ำพามาเลาะตลาดพี่น้องเอ้ย มาซื้อเกิบสตั๊ดเตะตะกร้อเฮาหั่นแหละพี่น้องเอ้ย นี่นี่
นี่แบบนี้ของดีนะ โอ้ ค่ะ คู่นี้นะ
มันหนักแบบนี้นะ
มันก็หนักคือกัน
เห็นว่ามันสิใส่อันนั้นก็กันได้ อยากได้อันใด มาเลาะพี่น้องเอ้ย อยาก ตลาดสิเงียบๆ เนาะมื้อนี้ <laughs> สิเงียบๆ เลย ว่าแล้วเพิ่นบ่ทันเลิกเวียกเพิ่น เอาเมือบ่ได้
เอาเมือบ่ได้
มาเลาะตลาดพี่น้องเอ้ย
ไม่ใช่โคม
ใช้โคม นี่ใช้โคมแบบหงๆแฮงๆนะมีอยู่บ่
โทรศัพท์ เป็นอีกโซนหนึ่งพี่น้อง
โซนเสื้อผ้าเด้อพี่น้องเอ้ย นี่แหละโซนเสื้อผ้า จักสิได้หยังพี่น้อง
แบบว่าอยากได้ขายกันอยู่เลย
ถาดสแตนเลสน้อยๆนี่นะ ไม่ได้หาใส่
สวยนะ เขาก็งามงามเนาะ
พาเลาะชม อันนี้จะเป็นติบข้าวที่เพิ่นจักสานนั่นแหละพี่น้อง ราคาก็บ่ธรรมดาคือกันพี่น้อง คิดว่า อันนี้คือหยัง ขี้หมิ้น ขมิ้นขึ้นพี่น้อง ตัวนั้น
กระต่า
กะต่าก็งามพี่น้อง ข้องก็งามบัด โอ้ กะต่า
กะต่าคักเลยเนาะ หาเห็ดปวกใส่เด้
อุ้มหลุมคัก เดี๋ยวยามเห็ดปวกจึงซื้อซะ ไปนำกันพี่น้องเอ้ย โอ้ หนังพี่น้อง
แม่ก็ซื้อให้แล้วเมื่อวานนี้แล้ว
งามอยู่นะ งามอยู่นะ ใส่น้ำแข็งให้หน่อยเด้อ เมือไกล
ก็สิเลี้ยงใหญ่เนาะ ไปหาผูกคอสมบูรณ์เข้าตา
โลละ 30 พี่น้อง ประมาณ 80 บาท 80 บาท 90 บาทพุ้นล่ะ
ความปากเฮาก็เว้ากันแล้ว
ขายตัวใดก็ปลาตอง โลละ 50 พัน
โลปลาย ประมาณโล ตัวนี้ก็ประมาณโล
แบบนี้ซื้อไปเฮ็ดปลาส้มก็แซ่บ ยัดข้าวใส่ข้างในนี่
ไปต่อไปเนาะ ผักหวาน เป็นผักหวาน
เขาบ่ได้บังอิหยังเลย เขาถ่าย เขาถ่ายแจ้งแจ้ง ถ่ายคักถ่ายแน่ เออ แค่นั้นต้นอยู่
อ้าว
แต่เก่านะเขาถ่ายนะเขาบัง
<laughs> ຮ້ານເຂົ້າປຸ້ນก็ปิดคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ย เพิ่น
กินอยู่อันนี้
ฮะ
กินอยู่อันนี้
อันใด
หมูกระทะ
กินแล้วคิดอยากเนาะ บ่ได้กินเหิงแล้ว คิดอยากหมูกระทะพี่น้องเอ้ย เฮาบ่ได้กินเหิงแล้ว ก็เลยคิดอยาก
ว่าสิซื้ออันเอาอย่างเด็ดมื้อวานนี้แล้ว แต่ว่าอยู่ตลาดอันนั้นมันบ่มี
ว่าสิซื้อมาเลี้ยงเด็กๆ วานไปตลาดนัดบ่มี หมูก็บ่มี หยังก็บ่มี โอ้ย
มันเขียนไว้ในถุงเท่าไหร่
หมูก็ขึ้นละ
ลูกหน่อยใคร
ตัวนี้
เออ ตัวนี้หน่อย ไปอยากกินแซ่บๆ ตัวใหญ่นะคะ
โลหนึ่ง 35
มีน่องไก่อยู่
ตัวใหญ่จักครึ่งโล
เอามาในโล
เนื้อมาขายน่องไก่เดี๋ยวนี้ เอาตัวใหญ่ เอาจักครึ่งโล
จะออกไปข้างนอกบ่ ขายไปแล้วมันเยอะนะ
30 เออ
เอาอะไรมาได้บ้าง
เอาโลนึง
หมูก็ขึ้นพี่น้องเอ้ย จ่ายตลาดพี่น้องเอ้ย
พอสมใจ 20 พัน
ไปแล้วพี่น้องเอ้ย เห็ดเข็มเจ้ายังมีอยู่บ่ เอาเนาะ ซื้อผักเนาะ
เดี๋ยวเอาเด้อ ผักบุ้งกับซ้ำ
มัดละพัน สามมัดสองว่าซั่น
ขึ้นช่ายอันนี้เท่าไหร่ มาสองสิบนะคะ
ไปผัด ตัวนี้นะ ขึ้นช่าย
อ่ะเนาะ
พี่น้อง
อายุ
อันใดเออเอาโหระพานำ
เอามาอยู่
เป็นเท่าไหร่
ก็เลย
4,000 อันยังอีกอยากได้หยัง
งามอยู่
นั่นแหละพี่น้องเอ้ย มาเลาะตลาดแล้วก็สิได้พากันกลับเมือแหละ
อ้าว
ทางว่า ซื้อนั่นซื้อนี่พี่น้องซื้ออุปกรณ์ในครัวเราแหละพอได้เฮ็ดให้เด็กๆกิน โล 10,000 เออ
เขานี่เป็นคัดเกรดอย่างดีพี่น้องเลย
คัดเกรดพี่น้องเม็ดเมล็ดนี่ ส่ำกันเบิด
เอาลง
ข้าวเกรดดีเติบพี่น้องเกรด A
โดย
อย่านางน้อยเออผักกะแยงน้อย
แง่น้อยก็มี
ผักกะแยงน้อยพี่น้อง
มันเคยมี
แมงแคงก็หลายเนาะ มีแมงแคงมีหยังพี่น้องเอ้ย หลายอย่างเนาะ เอาหยังน้อบัด นั่นแหละพี่น้อง ติดตามไปเรื่อยๆ
ต้องหาค่ะ
หมากหยังอะ หมากละมุดแท้บ่
ตัวนี้ถ้าเอานี่อย่างเดียวก็เลยต้องหา ถ้าเอารวมกันเลยก็โลเก้า ก็โลเก้า
ชมพู่แล้วก็
ที่ได้เลยต้องหา
เพิ่นเอิ้นหมากหยังพี่น้องก็บ่ฮู้จักเนาะ
รวมกันกับเก้าคือกัน โอ้ยอยากมีคนมายกขาแดงๆเลย
หมากฝรั่ง
บ่ค่อยงาม
ฝรั่งอะไรเนี่ย
มาเลยพี่น้อง ไปพ้อกันอยู่เถียงนาเด้อพี่น้อง เฮาสิพากันออกเมือแล้วล่ะ กลับมาฮอดเถียงแล้วพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
ซื้อเครื่องใช้ในครัวเฮือนนำแหน่พี่น้อง ซื้อพวกแนวเครื่องปรุงนั่นแหละ พอได้เฮ็ดทำอาหาร พอได้ผัดได้หยัง ข้าวเจ้า ได้หยังอยู่ติ เบิดไปหลายเติบเลยพี่น้อง ได้กุ้ง ได้หมู แล้วก็ได้หมึก แล้วก็
ได้หมึก ได้
ปลา
ให้พ่อแม่ไว้ปิ้งกินเนาะ เพราะว่าเพิ่นนั่นน่ะ หมูกะโลอยู่ 40
60 ติ โล 60 พี่น้อง มีแต่แนวแพงๆ คันว่าน้ำมันอยู่ลาวกะแพง
หากว่ามันลงก็ยังขึ้นอยู่ น้ำจิ้ม โอ้ย ลูกสาวมาแล้วพี่น้องเอ้ย
สบายดีป่าลุง
จ้า โอ้ย เก่งแท้
สบายดีป่าลุง
จอมแสบจอมป่วน จอมแสบก็จอมป่วน
ชื่อมาแต่ไส เหม็นยังวะ เหม็นเด้ กูน่ะหอมกูน่ะ
คุณ
กูน่ะใครนี่ บ่เห็นเป็นหยังเด้
ว่าเป็นพี่น้องเอ้ย
อิหยัง ปลา
ปลายังเห็นนั่นน่ะ โอ้ย กุ้งแทงหน้าจ้าเดี๋ยวเนาะ
กุ้ง
เดี๋ยวพี่น้องเอ้ย
เนี่ย แนวกินเฮาก็ได้ เพราะว่า
มาแต่ไสฮะ
ผักบุ้งนี่ถืกดีเนาะ
บาดนี้ให้ลุงโต
เฮาก็ปลูกอยู่พี่น้อง ผักบุ้งกะ ผักบุ้งก็ได้
ถ้าสอนปลาอยู่อันนั้นน่ะ
ต้นหอม
โอ้ย อยากกิน
ผักชีเนาะ ถืกได้ผักอะ ของเฮาผัดมันเพียเขาแล้ว
เฮาบ่ได้หนูตัวหนึ่งอยู่ในดีโต หนูตัวหนึ่ง
เนาะ มาเบิ่งมาชมแล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องเอ้ย
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
แล้วมันสิใหญ่